ครับไปช็อตต่อมาครับ ต่อจากสองเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้เรายังเดินกลับมาที่รถลานจอดรถครับ เนื่องจากว่า ในวัดนั้น รถเยอะครับแล้วเราเองก็เข้าไม่ถึงสถานที่ครับดูบริเวณนี้ครับนะครับ นี่ครับ นี่คือบริเวณ ที่เจ้าหน้าที่เขาโบกรถให้ตรงนี้ครับนี่นะครับ รถเยอะครับ นี่ครับไม่สามารถจะเข้าได้จริงๆภายในวัดครับ นะครับกำแพงวัดครับที่สวยครับ
กินรอยไก่เดี๋ยว ติ่งหูเนี่ยเห็นไหม
นะครับ เรา จะเดินออกมาบริเวณวัดแล้วครับเพื่อจะเดินทางไปที่ จุดจอดรถของเราครับเพราะว่า รถเยอะครับ รถเยอะแล้วเราก็หาที่จอดรถลำบากมากเลยต้องจอดรถข้างนอกนี่ครับ รถเราจอดอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราจะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับให้เพื่อนๆติดตามรับชมช่อง YouTube ครับ เราจะเดินทางไปไหนต่อนั้นให้เพื่อนๆติดตามมารับชมครับ รถเราจอดอยู่นี่ครับนะครับขอบคุณครับ